สวัสดีครับ มาพบกับหน้าแดชบอร์ดใหม่ของ Samong IoT แพลตฟอร์ม นะครับในครั้งนี้เราได้พยายามที่จะจัดให้ในหนึ่ง device นะครับ ในหนึ่งจอเนี่ยนะครับ สามารถที่จะเลือกแอปนะครับ เลือกของ System นะครับ เลือก device ต่างๆ ได้ครบจบในหน้าเดียวกันนะครับ ทันทีที่มีการเลือก device นั้นนะครับ ก็จะแสดงทุกๆ Data Set นะครับ เช่นจะเป็น Data ที่ หนึ่ง สอง สาม ซึ่งเรามีด้วยกัน ยี่สิบ Data นะครับ ซึ่งในแต่ละ Data เนี่ยเราตั้งใจจะให้สามารถที่จะเป็นการ enable หรือ disable ในการ control ควบคุมได้เลยนะครับ แล้วก็ตั้งค่าสูงต่ำอยู่ที่ตรงนี้เลย high low นะครับ แล้วก็แสดงค่าปัจจุบันนะครับ เรียกว่าเรา control on off กันตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นตัวตัวไปนะครับ ส่วนบริเวณส่วนกลางนะครับ ตั้งใจจะเป็นจุดที่เรียกว่าเป็นเช็ค feedback นะครับ เช็ค status ว่าสิ่งที่เราต้องการให้มันทำงานนั้นเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้จริงหรือเปล่านะครับ เช่นเราต้องการให้มันปิดเปิดวาล์วน้ำนะครับ มันก็ต้องส่งกลับมาเพื่อแสดงสถานะที่ตรงกับสภาวะที่เป็นจริงนะครับ ในส่วนกลางด้านบนนะครับ ก็จะเป็นส่วนที่แสดงกราฟนะครับ ก็เป็นทั้ง real time รายชั่วโมง รายวัน รายเดือน แล้วก็รายปีนะครับ โดยที่สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะแสดงผลจากเมื่อไหร่นะครับ ไปจนถึงเมื่อไหร่นะครับ ได้ถึงระดับชั่วโมงกันเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอตรงนี้นะครับ ก็จะเน้นแสดงผลตามแท็กตัวที่เราเลือก ที่เราคลิกและเป็นตัว Active นะครับ ส่วนด้านขวามือนั้นก็จะเป็น Alarm Message นะครับ ที่ส่งแจ้งเตือนว่ามีปัญหาอะไรบ้าง แล้วก็ส่งออกไปทางไลน์ด้วยนะครับ ก็เราพบกับเวอร์ชันใหม่ของ IoT เร็วๆนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ